สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยจ้า โอ้โหวันนี้นอนรอไปทำงานนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
ทำไมไม่ใช่ชุดไปเลย
อืม อ้าวอ้าว อุ้ยอุ้ย นอนรอเลยครับวันนี้ เออเพิ่นนัดเก้าโมงก็เจ้า นี่เคเคว่า เพิ่นนัดเก้าโมง ให้ไป หืมบ่ต้องเอาไปดอกเออดีนะ ถ้าเป็นก็รอแล้วแม่นบ่ครับเออ ดอกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วว่าซั่น <laughs> หยองลูกไส้เจ้าของค่ะนี่ ดอกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ที่แท้มีเยอะค่ะนี่ ดอกกว่านี้มีเยอะว่าซั่น ไปไปลูกไปเฮ็ดงานบ่นี่ ไปบ่ ไปแสดงกับลูกคืน ลีลาที่สุดเลยอาคารมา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  คานมาคานมาเฮ้ย อาคารมาอาคารมา อาคารมาอาคารมาอาคารมา คานมาคานมา อืม สงสัยจะบอกว่ายังไม่ถึงเวลาครับอาจารย์ เขาประท่านได้เป่าสปริงเกลเลย ลุกขึ้นจะไปไหมเอ่ย มือหน่อยเพิ่นจับง่าเพิ่นนี่ค่ะนี่ มือน้อยจับงาเล็กๆลุกขึ้นพอว่าไปบ่นั่น มันเย็นดีครับพ่อ มันนี่บรรยากาศดีหลีค่ะลมลมแรงเนี่ยกับไข่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ข้านมาข้านมาอ่ะข้านไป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  ข้านมาเบิ่ง
ลุกขึ้นลุกขึ้นไม่คนไปแล้วลุกอีไปแล้ว
ลูกๆพอพาไปเห็นงาน ก็หนูนอนรอไง พ่อนี้ลีลาที่สุดแม่นบ่ เออหลายอย่าเว้ายากเด้อ เก่ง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  เก่งเก่งนะครับผมโอ้โชว์ลิ้นหน่อยโชว์ลิ้นหน่อยอุ้ย ง่ากะเหลือง น้ำบ่อาบเหม็นเน่าเหม็นเน่า เหม็นมือเหม็นมือหน้าบ่แปรงฟันบ่แปรง ฟันบ่แปรง ฟันบ่แปรงกับ
อ๋อ
นอนลงนอนลง สาม ดูไม่ได้เลย
เฮ้ย ย่างไปเลยถอยมาเอา เอา เอา เดี๋ยว
ฮะ
มามาลองเอา
เอาเอา
เอา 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 บ้า กูก็ถูกไปตามมาเลย มานี่ อ๋อเดี๋ยวถ่ายกัน เอา มาดิ ของเลยเอา เอาคนเลยเอา เอา ตัว บ้าไอ้ดิ อ่าน่า อ๋อ เอาไปนึงก็พอแล้ว มองหัวมัน ตอนนี้ อ๋อ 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 ลุกขึ้น อ๋อ พอแล้วมั้ย โอ้ย
อาบน้ำจะไปทำงานแล้วครับ กินน้ำแล้วก็ดีบ่ทันได้กินน้ำเลยนั่นน่ะ
ปิดหน้าเลยนะปิดคอ